สวัสดีจ้า สวัสดีสุขุสุคนเด้อค่ะ เจอแล้วเจอแล้วเห็ดผึ้งหวาน โอ้ยตื่นเต้นอีกแล้วจ้ะ นี่สองดอกแม่ลูก สองดอกแรกเพิ่งเข้ามาเนาะค่ะเนาะ มาอีกแล้วเด้อ ยายพามาเก็บเห็ด เนี่ย โทรศัพท์เข้าจ้ะ นัดหมู่ค่ะ นัดหมู่ นี่จ้ะนี่ ตัดขาจ้ะ เด้อ ตัดขาเห็ดค่ะ เนี่ย เก็บอัน ยายเก็บรอพี่น้องเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เอ้ได้เห็ดผึ้งเกาลักดอกใหญ่ๆงามๆจ้ะ เห็ดผึ้งเกาลักก็สวยเนาะค่ะเนาะ เห็ดผึ้งหมวกน้ำตาลนี่ นั่นจ้ะ สวยๆเลยค่ะ อร่อยเหมือนกันจ้า แซ่บคือกันเด้อค่ะ สวยๆ อ่อนๆ เห็ดผึ้งหวานขายาวๆสองดอกแรกจ้ะ ขายาวคักค่ะ สวยมากจ้ะ นี่ ดอกนี้ยายสิอบ ดอกนี้แกง นี่ค่ะ หาล้อเอื้อยเพิ่นจ้ะ พุ่นหมู่หาเห็ดฝรั่งจ้ะ นี่ยายเจอแล้ว ยายเจอแล้วจ้ะ นี่ค่ะ เก็บก่อนเนาะ ยายจังตัดขานำหลัง อู้สวยมากค่ะ สวยงาม สวยงาม นั่นจ้ะ เจอแล้ว มาแล้ว พ่อเอ่ยเพิ่นแล้วจ้ะ เอ่ยเพิ่นมาถึงแล้ว อุ้ย ดอกใหญ่ๆ ขายาวๆ อุ้ย ขายาวคัก พูดนะ อุ้ย ขออภัยเด้อ เสียงดังอีกแล้วจ้ะ ตัดขาไปเลยค่ะ เขายังบ่ทันมาฮอดมั้ง ปุ่น หมู่หาเห็ดจ้ะ อุ้ย หลายคักเด้อมื้อนี้วันอาทิตย์จ้ะทุกคน อุ้ย ขายาวงามๆ ขายาวๆ สวยๆจ้ะ สงสัยเพิ่นบ่ทันมาฮอด สองสามพ่อลูก แม่ลูก เพิ่นหูจักกินนี่ยายเคยเอาเห็ดให้เนาะจ้ะ อู้ สวยงามผุ่นเสียงเด็กน้อยจ้ะ พี่แล้วจ้ะ เพิ่งเจอสองคน มองเป็นแปลนนี่ นี่ค่ะนี่ <laughs> คือใบไม้คักแน่ เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย ใครสิไปเห็นเนี่ย ยายเจอแล้วจ้า นี่ สวยๆเลยค่ะ เนี่ย ตัดขาจ้ะ ตัดขา ฮะ <laughs> พ่อทุกคนหาเห็ดเด้อจ้ะ มื้อนี้วันอาทิตย์ <sighs> พ่อมันนี่สามสี่หมู่แล้วจ้ะ สามสี่กลุ่มแล้ว กลุ่มละสองคน สามคน คนเดียวก็มีเนาะค่ะ อ่ะ ยังได้ดอกหนึ่งพี่เอ้ย รอดตาเพิ่น โอเค ได้แกงอยู่ดอกมื้อนี้ เนี่ย สวยๆ อ่านจ้ะ เจอเลี้ยว บ่ทันได้พ่นใบตองจ้ะ ขาวๆงามๆเลยค่ะ ตัดขาทีหลังเนาะจ้ะเนาะ อยากเจออีกแล้วจ้า ลอดตาเพิ่นค่ะ ลอดตา นี่จ้ะนี่ โอ้ย ดอกยังสวยอยู่เลย นั่น โอ้ ขา ขายาวๆสวยๆ เอ้า เห็นบ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวยายตัดขาเนาะ เก็บไปก่อน ลอดตา เอ้ย นั่นจ้ะ แม่นลอดสายตาเพิ่นจังสิได้ เอาผุ่นดอกหนึ่งเอ้ย บ่เห็นนั่น พุ่นน่ะ <laughs> เออ เนี่ย ใส่แล้ว เนี่ย ลอดสายตาตัวเอง ย่างมานี่อยู่นั่น บางนึงหั่น นั่นจ้ะ โอ้ย ใบไม้ปกเด้อค่ะ บ่เห็น เนี่ย สวยอยู่จ้ะ เอา ตัดขาจ้ะตัดขา คนเยอะจ้ะมื้อนี้ คนหลายค่ะพี่น้อง มาทันเพิ่นจังได้จ้ะมื้อนี้หั่น มีแต่ฮอยตัดขา ก็ได้มีเพื่อนหาเนาะจ้ะเนาะ
เข้าเวรเหรอ
ไปป่าไหนก็เจอป่านั้นจ้ะคนน่ะหาเห็ด
เอาคุณหมออยากเบิ่งเห็ดเอามาอ้างให้เขาเนี่ย
เอา เอานี่เด้เอา นี่เด้คุณหมอเอา
เอาของของยาย
ยายกำลังตัดขาเห็ด <laughs> เพิ่นโทรหาลูกเพิ่นเมืองไทย
ไปเก็บเห็ดวะ
คุณพี่น้อม
เอา
เห็ดบ้านเฮาก็ออกได้ละพี่ตอนนี้
เห็นบ่น่ะ เห็ดเผิ้งหวาน
เห็ดผึ้งหวานลูก เนี่ยยายกำลังตัดขาลง YouTube นี่
เขาไปเบิ่งได้ยายโคกเขียวนะ
<laughs> โอ้ย คอมเมนต์ให้ยายนำนี่เด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณล่วงหน้า <laughs> ยายโคเขียวลูก
ตาแซ่บปะ
น้องแกงแซ่บแซ่บเมื่อวานมื้อก่อนหั่นเอ้ยมื้อก่อนหั่น แกงแซ่บคัก
เฮ็ดหยังก็ได้
แกงหนึ่ง
แกงลาบ
อบแห้งๆป่นแซ่บแท้ เออ
แกงลาบก้อย
เออ อืม
เฮ็ดหยังก็แซ่บ
พุ่นค่ะพุ่นกำลังกินข้าวกัน พ่อเอื้อยเพิ่นใหม่พ่อมื้อนี้หั่น
ได้จักคนติดตามแล้ว
มันยังบ่หลายเด้พี่เอ้ยเฮ็ดแต่โดนแล้วล่ะแต่ว่า พุ่นแนวอยู่แนวกินมาเด้อจ้ะเด้อลืมเปิดไมค์แม่พี่ เออเข้าแล้วก็ลงหน้าลืมหลังอีกแล้วจ้ะพี่น้องล่ะเห็นโดนหมาว่าแม่นขาฟื้น เออเออจังซี่ล่ะ เนาะเออมาเด้ เพิ่นกินนำกันมาเด้อพี่น้องขออนุญาตกินข้าวก่อน พุ่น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 นางพุ่นถือตะกร้าไผมันจะเห็นบ่ เพิ่นก็มาหาเห็ดคือกันเนาะจ้ะเนาะ พุ่น มาค่ะมากินข้าวนำกันจ้ะ อุ้ยปลาหกหก นั่นจะเอาได้บ่เนาะ โอ้ยยายเอาเดี๋ยวจังซ่อมเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวค่อยดูทีหลังจ้ะเอาบ่ได้ก็ปล่อยเพิ่นไว้ป่าเนาะจ้ะ เนี่ย เก็บไปก่อน เห็ดยาจ้ะเห็ดยา พุ่นน่ะ เพิ่นอยู่อันลบๆหลีกๆคนเลยบ่เห็นเนาะจ้ะ เห็ดยาค่ะ เนี่ยไปต้มทำน้ำชาเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ว่าเกซนเพิ่นก็ว่าได้ล่ะคนเยอรมันเอ่ออยู่ดีมีแฮงเพิ่นว่าแต่ว่ายายกินแล้วยายก็จักง่วงๆเนาะจ้ะ <laughs> ขออภัยเด้อกินแล้วก็เหี่ยวดูๆแต่ว่าเฮาต้อง ยายยังสิกินอีกอยู่จ้ะ เนี่ยปล่อยเพิ่นใหญ่จักหน่อยจังมาเอาค่ะ นี่ค่ะ กระตางามเด้อจ้ะเด้อของเอื้อยเพิ่นจ้ะของคุณพี่นิดเพิ่นมาใหม่มื้อนี้เพิ่นมานำเนาะจ้ะ นี่ของพี่น้อมเฮ็ดก็บ่ค่อยหลายเท่าใดแล้วค่ะพี่น้องสุขุสุคน เนาะจ้ะเนาะเฮ็ดมาลัวเล่นนี่ยังออกหลายอยู่จ้ะเห็ดผึ้งออกน้ำตาล ของน้องอ้อ ได้หลายเติบจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณสุขุสุคนค่ะ ที่ติดตามและรับชมยายเด้ออันเด้อค่ะ อย่าลืมอันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำแหน่เด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าพุละออกมาแต่พุ่นละจ้ะป่าสวัสดีจ้า